กระบี่กระบอง เครื่องแต่งกายและระเบียบการเล่นกระบี่กระบอง เครื่องแต่งกายของผู้เล่นกระบี่กระบอง ในสมัยโบราณ มีลักษณะเหมือนกับชุดของนักรบ คือสวมเสื้อยันหรือเสื้อไม่มีแขน นุ่งกางเกงแบบไทย มีขากว้างยาวแค่ครึ่งน่อง สมัยต่อมา สวมเสื้อมีแขนบ้างไม่มีแขนบ้าง และนุ่งผ้าโจงกระเบน การแต่งกายแบบนี้สู้กางเกงไทยแบบเก่าไม่ได้ เพราะไม่มีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหว ปัจจุบัน มักสวมเสื้อมีแขนหรือไม่มีแขนก็ได้ กางเกงขาสั้นแค่เข่าหรือครึ่งน่อง นอกจากเครื่องแต่งกายโดยทั่วไปที่กล่าวแล้ว นักกระบี่กระบองยังสวมเครื่องรางคือมงคลและประเจียด มงคล คือสายสิญจน์เส้นเล็กๆหลายเส้นถักหรือฟั่นเข้าเป็นเส้นเดียวกัน ใหญ่กว่าหัวแม่มือเล็กน้อย ยาวพอวงรอบศีรษะ รวบปลายทั้งสองข้างมัดเข้าด้วยกัน มักหุ้มด้วยผ้าตลอดวง โดยปล่อยให้ปลายทั้งสองยื่นออกมาเป็นพู่ ประเจียด คือผ้ายันชนิดหนึ่ง ทำจากผ้าขาวหรือผ้าแดงเนื้อดี ใช้พับแล้วผูกเป็นวงรอบต้นแขนขณะเข้าต่อสู้ นอกจากมงคลและประเจียดแล้ว ยังมีเครื่องรางอื่นๆเช่น ตะกรุด และพิรอดสวมเวลาต่อสู้ด้วย